ชายชราหยิบภาพถ่ายลูกชายตอนเด็กออกมาดู เขายิ้มบางๆ แม้ในใจเหมือนระฆังที่ไร้เสียงมาเคาะ ในหุบเขาลึกมีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งเงียบสนิท ผู้คนต่างนอนหลับบางคนนอนบนเตียง บางคนบนแคร่ไม้ ทุกคนดูสงบแต่ไม่มีใครตื่น กลางลานดินมีระฆังแขวนอยู่บนซุ้มไม้เก่า ทุกครั้งที่มีคนตีระฆังจากโลกภายนอกด้วยความรู้สึกคิดถึงจริงๆ เสียงจะดังมาถึงที่นี่และปลุกคนในหมู่บ้านขึ้นได้ชั่วคราว ชายชราคนหนึ่งตื่นเพราะเคยมีคนคิดถึง แต่ตอนนี้เขาตื่นน้อยลงทุกวัน และนั่งเฝ้าระฆังเงียบๆเหมือนรอเสียงที่อาจไม่มาอีก มีคนหลายคนที่ไม่ได้ยินเสียงระฆังมานาน พวกเขาหลับลึกขึ้นเรื่อยๆ จนร่างกายเริ่มซีดจางเหมือนจะกลายเป็นเพียงความทรงจำ ชายชราหยิบภาพถ่ายลูกชายตอนเด็กออกมาดู เขายิ้มบางๆ แม้ในใจเหมือนระฆังที่ไร้เสียงมาเคาะ ลูกชายของเขาโตเป็นพนักงานบริษัทในกรุงเทพ ชีวิตเร่งรีบจนเขาไม่เคยคิดถึงบ้านนอกเลย คืนหนึ่ง เขาฝันถึงพ่อที่นั่งมองเขาเงียบๆ เมื่อตื่นขึ้นมาเขานั่งนิ่งๆ และเอ่ยในใจ พ่อเป็นไงบ้างนะ ทันใดนั้นระฆังกลางหมู่บ้านดังขึ้นอย่างนุ่มนวล ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ และรอยยิ้มก็กลับมา เสียงระฆังนั้นปลุกผู้คนให้ลืมตา แม้จะตื่นแค่ชั่วครู่ แต่พวกเขาก็รู้ว่า
ใครบางคนยังจำพวกเขาได้อยู่ ชายชรากลับเข้าเรือนไม้ของเขาและนอนลง ครั้งนี้เขาหลับตาด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะจะหลับไปตลอดกาล แต่เพราะเขารู้ว่าเสียงระฆังนั้นจะมาอีก